เอายังอยู่กันที่กิจกรรมในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนักศึกษาหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงรุ่นที่สิบสามหรือว่าพตซ่อหนึ่งค่ะก็ได้มีการศึกษาดูงานแนวคิดในการเสริมสร้างประชาธิปไตยชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่โรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานีค่ะว่าที่ร้อยตรีส้มชายเรืองจันทร์ปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีดรสัญญาแก้วอนันต์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ให้การต้อนรับนักศึกษาค่ะที่เข้ารับการอบรมหลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงรุ่นที่สิบสามจำนวนหกสิบคนที่ได้เดินทางมาศึกษาดูงานแนวคิดในการเสริมสร้างประชาธิปไตยชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสำหรับนักศึกษาที่เข้ารับการอบรมหลักสูตรนี้นะคะก็มีศาสตราจารย์สั้นทัดสิริอนันต์ไพบูลย์ค่ะ
อืม
กรรมการการเลือกตั้งนะคะแล้วก็มีนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนางสาวสุรณีพ้นทวีรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนายอัศไทยรัตนาดิลกณภูเก็ตคณะกรรมการกำกับหลักสูตรและก็นายมณฑลสุดประเสริฐประธานรุ่นที่สิบสามพตซสิบสามค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่ไปดูงานนะคะการดำเนินงานของโรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานีโดยขยายการให้บริการผู้ป่วยในเขตจังหวัดภาคใต้ได้อย่างทั่วถึงยิ่งขึ้นแล้วก็รองรับนโยบาย Cancer Anywhere ค่ะก็คือลดการรอคอยเพิ่มโอกาสการให้ป่วยจากโรคมะเร็งสามารถให้บริการผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงสำหรับในภาคใต้เรานะคะก็มีโรงพยาบาลมะเร็งสุราษฎร์ธานีค่ะดูแลผู้ป่วยในเขตจังหวัดภาคใต้ทั้งหมดสิบสี่จังหวัดและก็มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะมาปรับใช้ในการบริการประชาชนให้เกิดประสิทธิภาพรวดเร็วและก็คล่องตัวกับแผนพัฒนาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีการมุ่งประโยชน์ของพื้นที่และประชาชนเพื่อให้สังคมมีความสุขสังคมเข้มแข็งและก็เป็นสังคมคุณภาพค่ะ
ครับทางนี้การศึกษาดูงานดังกล่าวนะครับก็เพื่อให้เข้ารับการศึกษาตามหลักสูตรได้รับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลที่มีส่วนขับเคลื่อนการเรียนรู้นะครับความเข้าใจเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับตลอดจนการส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองที่ดีและก็การและก็ตระหนักนะครับในหน้าที่พลเมืองแก่คนในชุมชนจนนำไปสู่การพัฒนาการเมืองการเลือกตั้งของคนในชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมอาจจะส่งผลต่อภาพรวมของการพัฒนาประเทศในทุกๆด้านซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับทางผู้เข้ารับการฝึกอบรมและคณะกรรมการการเลือกตั้งต่อไปด้วยครับ
ค่ะ
เอามา